ปัจจุบันธุรกิจยาสูบมีการเผยแพร่ข้อมูล และความเข้าใจผิดเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้า ทำให้ประชาชนเกิดความเข้าใจผิดว่าบุหรี่ไฟฟ้าไม่อันตราย ปลอดภัย และนำไปสู่การเริ่มสูบบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งคำพูดเหล่านี้เป็นคำโกหก ไม่เป็นความจริง ความจริงแล้ว บุหรี่ไฟฟ้ามีสารพิษ อันตรายต่อสุขภาพ และมีฤทธิ์เสพติดสูง การสูบบุหรี่ไฟฟ้าส่งผลกระทบต่อระบบหลอดเลือดและหัวใจ ปอดอักเสบ และโรคระบบทางเดินหายใจ นอกจากนี้ควันบุหรี่ไฟฟ้ายังมีสารพิษที่เป็นอันตรายต่ออวัยวะต่างๆ ของร่างกาย โดยเฉพาะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของสมองของทารก เด็ก และเยาวชน ในส่วนที่ควบคุมเกี่ยวกับความจำ สติปัญญา และพฤติกรรม ธุรกิจยาสูบยังสร้างคำโกหกว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้าช่วยให้เลิกบุหรี่ได้ แต่ความจริงแล้วยังไม่มีหลักฐานรองรับว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้าสามารถช่วยให้เลิกบุหรี่ได้ แต่กลับมีหลักฐานทางการแพทย์ยืนยันว่าบุหรี่ไฟฟ้ามีสารพิษ เสพติด และอันตราย ดังนั้นถึงเวลาแล้วที่พวกเราต้องร่วมกันตอบโต้ และพูดเป็นเสียงเดียวพร้อมกันว่า บุหรี่ไฟฟ้าหยุดโกหกได้แล้ว